เวลาของเฮฮาหน้ากองกันแล้วนะจ๊ะ
ครับ
ตามคำสัญญานะคะพัตโตะเนี่ยจะพาไปบุกเบื้องหลังเวทีไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดรวมถึงความรู้สึกของผู้ที่ได้รับรางวัลจากเวทีไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดไปหมาดๆด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมได้เห็นความอลังการ ความประทับใจและความยิ่งใหญ่ของ 10 ปีไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในเบื้องหน้านั้นยังมีอีกหลายแง่มุมที่คุณไม่มีทางได้เห็นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พัทโตะเฮฮาหน้ากองจะพามาดูเจาะลึกทุกแง่มุมของเบื้องหน้าของเรา เริ่มตั้งแต่วินาทีแรกของการเดินพรมม่วงเลยครับ สำนักข่าวไทยครับผมโอ้โหอลังการมากจริงๆเลย
อนุรักษ์ความเป็นไทยอ่ะ
อนุรักษ์ความเป็นไทย
ก็มาร่วมความเป็นไทยมาในพรมม่วงด้วยนะคะหล่อมาก
โอ้โหวันนี้ตัดผมเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ผมอยากให้พบกับพวกเธอกลุ่มนี้เหลือเกินครับ BNK48 สวัสดีครับ ครั้งแรกของการเดินพรมแบบนี้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
ล้านถ้อยคำอย่างน้อยไป หากจะถอยแทนคุณความดี
สวัสดีครับ ผมวิลลี่แมคอินทอชครับ
จากในทุกนาทีที่เธอ
สวัสดีค่ะศิรพันธ์วัฒนาจินดาค่ะ
ได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอไม่เคยท้อจะท้อประกาย
เพนพูดนานไปไหมคะ กี่นาทีอะเมื่อกี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นค่ะ มันยิ่งใหญ่มากสำหรับรางวัลนี้แล้วหรือสิ่งที่แพนจะพูดมันคงไม่หมดจริง ๆนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณไนน์เอ็นเตอร์เทนแพนตกหล่นใครไปหรือเปล่าคะ ขอบคุณไนน์เอ็นเตอร์เทนนะคะที่ให้โอกาสสำคัญในครั้งนี้
ยังมีที่เก็บใช่ไหมฮะที่บ้าน
อีกเยอะแล้วไม่เป็นไรครับ <laughs> เราเกิดมาในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชท่านมักจะตรัสถึงเรื่องความเพียรตลอด ทุกคนได้ถ้าคุณมีความเพียร
อันนี้ไม่ใช่ประติมากรรมอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ประติมากรรมค่ะเป็นชุดขึ้นประกาศรางวัลพิธีกรแห่งปีของเราทั้ง3คนค่ะ
ครับ
คือฉัน นัดกันค่ะ เบาๆ สีทองเข้าใจขนนกอ่ะมันเบา แต่แกเล่นขนมาทั้งฟาร์มมันไม่เบานะยะ
เดี๋ยวหยุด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 ค่ะ อะไรฮะ
โอ้อาปาก
อ๋อไม่ใช่หมัดใช่เห็บค่ะคุณแม่ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับรางวัลครอบครัวแห่งปีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือภาพที่ลึกซึ้งมากเพราะฉะนั้นคำถามแรกที่ผมจะถามคือเลี้ยงลูกยังไงให้หน้าตาดีขนาดนี้ครับ
<laughs> ก็ให้ดูที่แม่
<laughs>
คือเลยผมอยู่กับแม่สองคนนะเขาก็ เป็นเหมือนทุกอย่างของผมเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคุณพ่อด้วยเป็นทั้งครอบครัวเป็นทั้งพี่เป็นน้องเป็นทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่สัมผัสได้เลยคือความจริงใจแล้วก็ ความหวังดีของเขาทุกอย่างที่มอบให้กับคนคนนี้ครับผม
ผู้ประกาศรางวัลสองคนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจงใจเลือกมาหรือเปล่าทำไมช่างเข้าคู่เหลือเกินคุณเต๋อคุณมิวครับผมเตรียมตัวหรือว่าต้องแบบศึกษาทำความทำการบ้านมาก่อนปะ
อ๋อไม่ค่ะมีแต่แบบคิดว่าเราจะเล่นมุกอะไรดี
ก็คุ้มนะก็คุ้มที่จ้างมา
ก่อนว่าใครได้ละกัน
วันนี้ก็ spoil จังเลยเนี่ย คุณดูก่อนว่าถูกซองถูกรางวัล
แต่ผมยังไม่เห็น เฮ้ย
เปิดเจอแล้วอะ ลาเล่น
สาขาศิลปินเปลี่ยวเปลี่ยวเปลี่ยวศิลปินเปลี่ยวแห่งปี
เดี๋ยว
อ้าวต้อม
ก็จริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในเวทีนี้ที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน แล้วก็ได้เสนอชื่อทีแรกแล้วก็ได้รับรางวัลอีกในตอนนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคนฟังทุกคน แล้วก็ขอบคุณไนน์เอ็นเตอร์เทนครับผม
เอามาแต่พอกินค่ะใครกินคะ
นี่คือแก๊งสวยแต่ฮา ฮาหน้าสวย
เราขายเซ็กซี่กันมาโดยตลอดนะคะ ไม่เคยคิดว่าจะขายฮาเลยค่ะ พี่ลมพรพี่พร
พี่บอลเคนี้แล้วเรามีแข สลับกันสลับกัน
ก็มีคนถามอย่างนี้เยอะอะว่าพี่เป็นอะไรกัน
เป็นอะไรกัน จริง ๆ แล้วเราเป็นสปีชีส์เดียวกันครับ
พี่เล็กตื่นเต้นไหม
รู้สึกเฉยๆอะค่ะ ชินแล้วกับงานแบบนี้
ทำไมมือเย็นเฉียบเลยคะ
ละครโทรทัศน์แห่งปีครับวัยแสบสาแหรกขาดครับปรบมือหน่อย
เราอยากจะให้สะท้อนสังคม แล้วก็มีคนเนี่ยหันกลับมาดูปัญหา ซึ่งในสังคมจริง ๆ มันมี แต่อาจจะถูกละเลยไป แล้วก็พอได้รางวัลอันนี้มาก็พี่เอิญคงหายเหนื่อยนะคะ ในการที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ
ฟอฟอ สวัสดีครับ ยินดีด้วยครับคุณแต้วครับผมรางวัลนักแสดงหญิงแห่งปี
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้รางวัลนี้ค่ะ
The Mask หน้ากากจิงโจ้ครับ คุณเป๊กผลิตโชคครับ
ยินดีด้วยครับ คุณรู้สึกอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้งงไปหมดเลยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรครับ ก็ ปีที่แล้วยังเดินไปไหนสบายใจ สบายแล้วครับ ไม่มีใครก็ยุ่งเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยมีใครสนใจ ไปร้องเพลงก็มี 10 คนบ้าง 20 คนบ้าง แต่ตอนนี้เป็นอะไรที่ห้างแตกเลยครับ Thank you PFC นะครับ I love you.
หน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรมคือสิ่งที่เราใช้เชิดชูเกียรติและยกย่องคนบันเทิงทุกคนนะครับ เพราะว่าพวกเขาพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าทุกความสุขที่พวกคุณได้รับ พวกเขาทำมันด้วยความตั้งใจและด้วยหัวใจจริงๆ ขอบคุณคนบันเทิงทุกๆคน ขอบคุณคนดูทุกคนที่คอยเชียร์พวกเขามาตลอด แล้วพบกันปีหน้าครับกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Awards ปี 2018 ปีนี้ขอบคุณจริงๆ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power
ขอบคุณพัตโตะด้วยนี่นะคะก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งสิ่งนะคะซอกแซกเบื้องหลัง
ครับ
unseen ต่างๆ แล้วก็ความรู้สึกแบบสดๆร้อนๆหลังจากที่ได้รับรางวัลนะคะของศิลปินดาราที่ได้รับรางวัลไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดในแต่ละสาขาด้วยนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ